สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือ ศูนย์กับสาม หกกับเก้า นะคะ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ สาม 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 สี่ สาม หก สาม เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ สาม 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 หก เก้า สาม หก ศูนย์ สาม เก้า สาม ไม่ใช่สาม หก สาม เนาะ อาจจะมาเลขหามเด้อ สาม หก ศูนย์ สาม เก้า สาม เนาะ นี่ หรือจะหกเก้าสามเนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ สำหรับบ่าย สองกับห้า สี่กับเจ็ด แล้วจับสี่กับเจ็ดให้นะคะ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า ถ้าเราจับไม่ผิดคู่นะ สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด สอง แล้วก็ศูนย์ สอง สี่ นะคะ จับคู่ก็ สี่ สอง สอง สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า เนาะ สอง สี่ ศูนย์ สอง สี่ หก สอง สี่ แปด เนาะ ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด เก้า ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ นี่ สอง สี่ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เนาะ เลขคู่นะ ถ้าเลขคี่ก็ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดสามเด้อ เจ็ดสามหนึ่งเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนาะ อย่าลืมบ่ายซื้อเช้าเช้าซื้อบ่ายเด้อบางทีเช้ากับบ่ายออกมาเลขตัวเดียวกันอีก สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ โอ้ยเป็นหวัดหายใจไม่เต็มอิ่มเลย